ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 29 ยามแลงนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับด้วยกันนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ไปเบิ่งปู่ตาเพิ่นสิมีแนวทางอิหยังฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม อย่าพลาดนะครับเนาะ
ศาสนาทางวัดทางวา ก่อนทางวัดขันมื้อนี้เป็นวันสำคัญ ลูกหลานได้มาขอพรจากปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม ปู่ชีปะขาวทุกที่ทุกองค์นั่นล่ะ โปรดภัยลูกหลานเด้อปู่เด้อ ให้มีทางเดินทางย่าง เอ้า วิมอนเด้อพ่อ วิมอนเด้อ ว่าซั่นว่า เอ้ย มื้อนี้ไปฟังรำละม่วนไหม วัดปู่เททองมามวนคักเลย ว่าสิร้อยเต้นอยู่ ผู้ลางคนก็เกิบหลุด ว่าสิเต้น เอ้ย ก็สิพาเกิบลงอีก เพราะเบิ่งท่าที่นั่งล่ะ ถ้าเกิบพังรุดหน้ารุดหลัง ว่าสิร้อยเข้าไปเต้นอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อหน้าเท้า เดี๋ยวปาก อ่ะ เด็กม่อนว่าซั่นพ่อ ว่าไอ้ปักเสียงเอง กับไอ้นางกองกอย ได้เว้ากับพ่อว่าจัง พ่อสิเฮ็ดต้นเงิน ต้นกาเราเขามาถวายพ่อเมืองใหญ่ พ่อบอกว่าวันที่ 29
ครับ
วันที่ 29 หมดมื้อหมดเว็น จะเป็นมื้อฉันวันนี้วันที่ 29 อ่ะ ลูกหลานได้มีบุญมาร่วมมาสร้างนำกันเนาะลูกเนาะ เอา มาลูกมา มา มา อันนี้ร่วมถวายของไอ้นางกองกอย พร้อมเอฟซี ว่าซั่น เอฟซีก็อยากร่วมสร้างนำ ว่าซั่น อนุโมทนาสาธุบุญนำลูกนำหลาน ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาว พ่อปู่ตาปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มามีบุญร่วมสร้างพระพุทธศาสนา ถวายปู่ตาแล้วปู่ตาเป็นผู้รับเด้อลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคน เอา ห่างไม่ดีได้เด้อลูกเด้อ
สาธุ
พอเป้าน่ะเป้าดีๆแล้วจะให้นางได้เฮียใช้หัวคนแล้วว่า มันมาเฮียดอก แต่ถ้านางได้เฮียหลายเขาผู้ใดก็ได้ เอาอันอื่นน่ะพอเฮีย เอาเงินทอง พวกน่ะเฮียมากพอลูกว่าที่พระท่านว่า เอาอาหารการกินมาคือแถบแถบหลัง
ครับ
ปูอีหยังคือมีไข่
<laughs>
ไม่ไข่ป่ะ
ปูมาปู
ปูม้า
ป่าเทศปูมา
จ้าปู
มันถือว่าชุ่มมาเขาว่า
<laughs>
ชื่อก็ชื่อว่าปูมาเฉพาะมันโตไงเนาะ
ครับ
จ้า
ปูมาไม่ใช่ปูนานะว่าท่าน ปูนะปูน้อยๆเนาะ
ครับ
จ้า
ต้องกินกับน้องไม่ถูก ชื่อใช้น้องไม่ถูกแถบดิ ปูนะปูน้อยๆหูจักปะ
จ้า
ครับ
ทุกน้องไม่ถูกแล้วค่ะลวกกินกับ เขาท่า
อืมจ้า
หารังคนกินดิ ว่าต้องต้มว่าต้องลวกว่าจันมันถือเป็นพญาว่าจัน กินดิมาละดีแล้วว่าจันว่า เอาดีแล้วดีแล้วมึง ได้ไม่เหมือนว่าหัวถางท่านพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อพระถังกระจายกับกำลังที่เริ่มทาง ปูอนันตนาคราชชุโกธนาคราชกับกำลังที่แดง ด้วยบุญบารมีของอีนักล่ะ ได้ผ้ามือเห็ดมือถางแล้วลูกเด้อบุญหลายขายเง่าจังไรถาง บุญพอหลายขายว่าเง่าถางกับว่าแล้วเด้อลูกเด้อผู้ลังคนก็ตายก่อน ผู้ลังคนก็ถางว่าแล้ว ผู้ลังคนก็เหมือนเงินก่อน เพราะว่าหนัง ด้วยสาเหตุใด เพราะว่าการกระทำของตัวเอง ทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างการที่เกิดแต่ตัวจากของบารมีการที่เกิดแล้วลูกเด้อให้ใส่วันถือวันต้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกต้องคล้องร่ำเพิ่นว่า อธิษฐานจิตไปน้ำกัน ทั้งลูกหลานเอฟที่ทุกผู้ทุกคนทางไก่ทางไก่แต่กี่พอว่าหูจักได้เอฟที่คือหนัง พอเอิ่นท้ายบุญ ท้ายบุญปูชีพขาวท้ายบุญปูตาท้ายบุญปูบุญคุ้ม ลูกหลานห่วงทาง ทางพุทธศาสนาเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ลูกหลานมาเฮ็ดมาถางแล้วลูกเด้อเพิ่นให้กินเพิ่นให้ทาน เพราะบุญบารมีเพิ่นมันจังเกิดเป็นเงินเป็นคำมากนะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
เมื่อได้เป็นเงินเป็นคำแบบกับมาทางบุญ ทางบุญขึ้นหนัง คุกนามวกฐารา ผู้ละหาราชิ ร่วมแรงร่วมใจกันลูกคนทั่วลูก ทางน้ำกันลูก บ้านเมืองเฮาจังสิอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเด้อ
ครับ
มันเป็นจังกัน เป็นห้องพ่อห้องไทยเขาห้องพ่อห้องไทยให้ลูกให้ร้าน ให้ลูกให้ร้าน ได้ทุ่มห้อง ให้ลูกได้ ลูกกำลังจิตใจขาดพ่อ ขอบนบานทานข้าวว่านตู้ขอหัวนั่น จักสิไปอาศัยไผการงานกะว่าไม่ เฮ็ดแล้วเขากะยกเลิกว่าท่าน อะไรกะว่าได้ ข่าวยากมากแพง น้ำกระทำน้ำกระท่วม แผ่นดินกระสิทาร่ม โรคไข้ไข้เจ็บกับมาอย่างที่พอ เงินเข้ากับแก้วกับว่าไม่จักสิให้จังไหนว่าท่าน ไปใช้ป้อนขอน้ำพอนั่นน่ะ อธิษฐานติดพอวันที่หนึ่งเฮ็ดจังไหนสิปบอย่างนี้ทิ้งได้ว่าท่าน วันที่หนึ่งเฮ็ดจังไหนสิปบอย่างนี้ทิ้งได้พอ ทอยคุกขาเลย อ่อนว่า เพิ่มดับทาง น้ำไม้คู่ว่าท่าน เงินกับว่ามีอีพอ มีเงินดอยเดียว อยากร่วมถวาย อยากหอยอยากแข็งไปนั่งเพิ่ง จังวันเหลือใจหลายเห็นคนถางหลายหลายจ้ามันก็ขายอยากให้นั่งเพิ่งหลายเลยว่าจันว่า เฮ็ดจังไหนพอ ขอจะถอกวันที่หนึ่ง แม้นว่าไม่เงินก็สิขอเช่นเขาไว้หรอกว่าจัน มาเว้าไปตาลึกตรงแท้พอว่า ผู้ขาก็สิมาเฮ็ดมาถางน้ำอีพอนั่นล่ะว่าจันว่า เนี่ยก็ถือว่าไม่อยู่ผู้ทั้งคน คือไปอาศัยไพ่เพิงไปเนาะ คันว่ามัน ว่าอาศัยไพ่เพิงน้ำแม่คู่ว่าจันว่า เป็นชื่อให้เนาะลูกเนาะ
ครับ
เป็นชื่อให้ เป็นสะพานบุญเขาเอิ้นสะพานบุญ วันที่หนึ่งเนาะ มาอ่อนว่อนขอ พอว่า จัดคิวให้วัดยายเอกจัดคิว90 คนมาจากว่า
ครับ
จับวัดคิว90 คนให้มันทันทีมองแรง ว่าให้เกิน
90 คน
วันนี้มาอ่อนว่อนขอพ่อ พ่อเกินนั่นถ้าพ่อว่าถ้ามันค่อยหลาย ผู้ขาดกับว่าไหวว่าวิ่งว่าถ้าว่าได้ว่าได้
อืม
ได้เท่านั้น
ครับ
คนมันเต็มเลยลูก เอา90ไปก่อนนะลูกเด้อ
90
เพราะว่ามันเต็มคิววันที่หนึ่งคือ90ได้ลูก
ครับ
ได้แค่90 คน ขั้นร้ายก็มามันโดนมันเหลือลูก
ครับ
มันถือว่าท่านไม่ล่าแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้อดเอาสักวันงวดหนาจังเอาไหม
ครับ
งวดวันที่หนึ่งเอา90สักวันแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันได้เท่านั้นอีหลี ว่ามันพอใจดำพอใจดีเลย ตั้งว่าเก้าทิพย์วัดที่แรกเพียงเอาที่ทิพย์ว่า วัดที่แรกเอาที่ทิพย์ไปมาหาแห่ง
ครับผม
วัดไม่ว่าลูกหลานมันหลายผู้หลายคน จากห่วงทาง จากห่วงทางที่แม่คู่ผ้าทางว่าทางบนกระถินกระจวนต้อหม้อไก่มาหลายหม่องไว้พอจากทอทางวัดทางว่าว่าท่าน เอาคันว่าไม่อีพอนี่ก็จักติไปเพิ่มไผว่าท่านเอา พอกับเลิกถ่ายบักเสียงเอกจัดคิวเก้าทิพย์ของกองเด้อ
ครับ
วันที่หนึ่งน่ะรู้จักวะ
ครับปู่
เกินว่าไรดิมันถือว่าท่านเกินว่าไรเกินว่าไร แต่ว่ามากกับมาถือบ้านแล้วล่ะ ขั้นตั้งทันว่าท่านได้ จากวัดที่ว่าท่านแล้วเราต้อง ให้มาบ้านเลขที่ผู้ใดพอว่าท่าน ให้มาบ้านหลังไหนพอ บ้านหลังใหม่ถึงบ้านหลังเก่าของแม่คู่ว่าท่าน บ้านหลังเก่าก็570บ้านเลขที่570บ้านหลังใหม่ก็572บ้านหลังเก่าก็570มันก็ร่วงนี่นานหวะมันก็ใกล้ๆกัน ขั้นคนมันเต็มไหมวะเก้าสิบคนก็ไปนั่งดูขังนานได้คือกันเด้อ
ครับ
ไปนั่งดูหลังนานได้คือกัน ว่าจะจัดที่หามันครบคนแล้วบางทีเอง
ครับปู่
มันอะไรพ่อมาหลักคนนะ พอว่าเดินมันขวางอยู่นะมันพ่อกันหรือเปล่า
อืม
แต่ว่ามาหามันถือบ้านเลขที่ได้หรอ ไปเข้าบ้านเลขที่ ว่าหางแห้งบ่ได้ดิ ว่าได้ยินพอเว่าดิ
<chuckles> ครับ
มันอยู่คนละหมอหมายว่า
ครับ
บ้านถวายกับว่าได้ ว่าถวายแห้งไก่ครับ
อืม <chuckles>
บ้านบักเขียนเอกกับไก่ว่าได้ว่าได้
<chuckles>
บ้านอีนั่งหนักหน่อยกับว่าได้คือกันเพราะว่ามันอยู่คนละหมอ
อืม
มาที่นี่ที่เดียว
ครับผม
มูจักว่ามาที่เดียวแล้วเรา หามามังในหลักตั้งที่ใดบ้านนี้นั่งของพ่อแท้งไก่ครับแล้วเป่าถึงไก่ครับ ไก่ครับบ้านนี้นั่งของพ่อกัน มามังในหลักพ่อกันรู้หรอ เก้าทิศเอาพ่อกันรู้หรอ ถามว่าหลายเติบหลายเติบรู้ได้เก้าทิศมันวะ
ครับ
หลายเติบเยอะหรอพ่อหมกปลาทิวเลยหรอพ่อหมกปลาทิวเลยหรอหมกปลาทิว15 บาทเลยหรอที่เอาไปทิ้งไว้ไถพ่อที่เอาไปทิ้งไว้ไถ มันว่าอะไรทิ้งนี่
อืม
มันว่าอะไรทิ้งนี่15ว่าอะไรทิ้งนี่ ปลาทิว หมกแล้ว15 บาทมันไม่ได้ทิ้งนะคิดดีๆนะ ให้คิดก่อนครับ เพราะว่ากินได้ กินได้คนไม่เงินก็กินได้คนว่าไม่เงินก็กินได้15 บาท กินได้ กินนั่งสองพ่อก็กินดี กินได้เพื่อกัน มาจังว่าไก่กินนั่งสองพ่อ มาเมื่อว่ามาหาพ่อว่าน้ำมันกับว่าไม่ พ่อก็เลยหายเงินไป95 บาท
อืม
ไปเติมให้มันเต็มถังพ่อว่า95 บาท เติมให้มันเต็มถังพ่อว่าจังสิไหน เอาไปค้าเดี่ยวกับพ่อแบบไอ้นั่งเขาพ่อเอาไปค้าเดี่ยวกับพ่อพ่อว่า
อืม
จะพากลับมา ไปทักครับ หายมันหรือบ้านที่หนึ่งจังมาหาพ่อบอกไอ้นั่งเขาพ่อ
ครับ
อย่าวิ่งถ้าพ่อมาค่าน้ำมันกับว่ามึงพ่อก็หายไปแค่เท่าที่ผ่านมา ได้แค่นั้น เอา
อืม
ก็ได้ถือว่าจังไหนมา เอามาเองนั่งหลักหมอขันข้าวระวะ อันนี้ของเองนั่งหนักหมอขันข้าวระวะแล้วพอวันถึงวันพักว่าละว่าเว้นเอา
ได้ครับปู่
คักแม่ ของความมุ่งมั่นปรารถนาที่คิดไว้
อืม
ตามสัญญาตามสัญญานะ
ครับ
จ้า
ตามสัญญานะ ได้แล้วละ
ครับ สบาย
ไม่พูดมากเอกคอ
ครับ
อีนั่งกองกอยว่า
จ้า จ้า
ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วหรือ
ครับ
จ้า
อันนี้ดาพาด้วย
จ้า
ไม่ใช่นางสีดานะ